สวัสดีค่ะ มาพบกับธัญ์เด็กพิเศษถอดรหัสนะคะ ไม่ให้เสียเวลานาน มาเข้าเรื่องกันกับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
การงานเดือนนี้อาจมีเรื่องของงานที่โดนตีกลับมาแก้ไขใหม่ ทำให้เกิดความกดดันหรือเงื่อนไขในการทำงานมาก และอาจมีเรื่องร้องเรียนหรือการนินทาต่างๆ จนเกิดความเครียด ควรหนักแน่นใจเย็นเข้าไว้นะคะ การเงินในเดือนนี้ต้องมีวินัยในการใช้จ่าย อาจมีการผิดนัดชำระเงินต่างๆ หรือมีการเลื่อนการรับเงินไม่เป็นไปตามที่ตกลง แต่ก็มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ผ่านไปได้นะคะ ความรักในเดือนนี้พยายามอย่าทำอะไรที่จุกจิกจู้จี้ คอยสั่งการตลอด หรือทำอะไรที่มากเกินพอดี จนคนรอบข้างเกิดความกดดัน หงุดหงิดง่าย และอาจมีโครงการขยับขยายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้นะคะ ส่วนคนโสดระวังมีการโดนเทได้นะคะ สุขภาพควรระวังสุขภาพของระบบภายในช่องท้อง หรือการอักเสบบริเวณมือเป็นต้นค่ะ
จบแล้วนะคะ ธัญขอฝากผลงานถอดรหัสดวงรายเดือนไว้ในใจผู้ชมทุกท่านหน่อยนะคะ ขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับธัญด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดวงต่อไปค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ